นอเมริกาหน่อยครับ ขอเสียงตบมือให้น้องนันหน่อยค่ะ
จิปรบมือกับ น้องนันนะครับผมเป็นผู้มอบรางวัลให้กับ ขวัญใจแม่มองนะครับนั่นคือแม่ทวีนะครับผม ปรบมือดังๆครับผม
ตบมือดังๆให้กับนางงามทุกท่านแล้วก็น้องนันนันนันด้วยค่ะ
ครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสวมที่ศีรษะแม่นะครับผม นะครับ เฮ้ย ไอเรามันเป็นซะอย่างนี้ นี่คือความน่ารักของเขา
นัน นันแม่แม่บอกว่าแม่ทวีได้มอบรางวัลน่ะขอให้นันจับมือแม่แม่ทุกท่านที่ขึ้นบนเวทีได้ไหมขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านด้วยเพราะว่านันเพิ่งมานะเออยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยครับ ยินดีนะครับนี่ครับได้สัมผัสมือนะครับ
ค่ะต่อไปมาอุ้ยไม่ต้อยไม่ต้อยอย่าร้องไห้
นะครับผม อ๋อ ผมไม่กลัวใครเลยผมกลัวเบอร์นี้อย่างเดียวเลย นะครับนี่คือความสนิทสนมใกล้ชิดนะครับเราเหมือนเหมือนเหมือนพี่น้องเหมือนลูกเหมือนหลาน
ค่ะ อ่า
แต่ใครจะชอบก็ชอบแต่ผมเกลียดเบอร์นี้มาก
อ่าขอบคุณค่ะก็ได้เวลาที่แม่แม่รอคอยนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้นางงามพวกเราได้ลงไปพักผ่อน
อ๋อพี่เลี้ยงค่ะเดี๋ยวแม่ แม่แม่บอกว่าเชิญพี่เลี้ยงทั้ง หกหมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะคะ
พอรับ
เชิญเชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวทาง
เราจะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ
ทางทางทีมงานนะคะ ทีมงานแม่อีสานฮักนันสัญจรนะคะ จะขอมอบรางวัลให้พี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงหมายเลขไหนมั่งเนี่ย พี่เลี้ยงหมายเลขไหนมั่งเนี่ยพี่ทีหมายเลขไหน
หมายเลขสามครับ
เมื่อกี้หมายเลขไหนวะ แม่หมายเลขไหน
เลขหกค่ะ
อ๋อ
ยืนยืนข้างยืนข้างนางงามนะฮะ
นี่หมายเลขไหนคะยืนข้างนางงามเลยค่ะ
ยืนข้างนางงามเลยครับผม
อ่ายืนข้างนางงาม
จะได้รู้ว่า นางงามกับผู้ดูแลใครงามกว่ากัน
สมมงมากเลยค่ะแต่ละท่านเนี่ยโอ้รู้สึกปลื้มปริ่ม แทน ดีใจแทนนะคะที่ได้ทำหน้าที่นะคะทั้งนางงาม
จริงๆ จริงๆแล้วพี่โอนะเราก็เหมือนกับเราได้ไปย้อนดูวัยเด็กเหมือนกันนะ แต่ไปวัยเด็กที่ดูน่ารัก
เดี๋ยว ยังไง
แบบว่า
วัยเด็ก
ตอน ที่งานวันเด็กที่เราไปเคยตอนที่พวกเราเคย
พี่นี่
พวกเราเคยเป็นเด็กกันมาก่อน
โอเค อันนี้เวที international นะพี่
ใช่ ทุกคนนะครับแสดงออกกันเต็มที่
ขอเสียงตบมือให้กับนางงามแล้วก็พี่เลี้ยงด้วยค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ตบมือดังๆให้กับนางงามแล้วก็พี่เลี้ยงนะคะประจำปี
ครับ
สองพัน
ตอนนี้ก็ขอเชิญพักผ่อน
สอง ห้าตอนนี้ก็ขอเชิญพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ
นะให้น้องนันได้เตรียมตัวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็เวทีนี้จะขอมอบให้กับพี่ พี่ใหญ่วาเลนไทน์กับน้องนันค่ะ
จ้าตอนนี้